โอเคอ่ะถ้างั้นอัปเดตงานเราหน่อยช่วงนี้เปิดกล้องแล้วเนาะดักได
ใช่ครับเปิดกล้องแล้วครับ Dark Dice ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เอ่อดีมากๆครับดีมาก <laughs> ก็คือเอ่อ เรียกว่าอะไรอะเป็นเป็น feel ใหม่แล้วกันเป็นเอ่อ genre ใหม่ที่ไม่เคยไม่เคยแสดงแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแล้วก็สนุกมากๆมีเพื่อนๆหลายๆหลายๆคนที่ไม่เคยทำงานด้วยแล้วก็ได้มารู้จักในงานนี้แล้วก็รู้สึกเออ แบบ พูดเก่งดีอะไรอย่างอย่างเตโชอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะเกม
เตโชเตโชพูดพูดเก่งมากตอนแรกคิดว่าอ่ะปูนเนี่ยพี่ปูนปูนมิดเนี่ย
ไอโชว์เป็นยังไงบ้าง อ่า เออเขาชนะขาดอยู่
อันนี้อันนี้คือ top form แล้ว
แล้วเนาะ
top form นี่เตโชกินขาด
โอ้โห
ปูนมิดสู้ไม่ไหว
แต่เราไม่เคยเจอเขาใน part แบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยครับตอน
ปกติเราจะรู้สึกว่าเขาเงียบๆแบบ
ตอนแรกมานี่คือนิ่งมากเตโชแบบใช่แต่ว่าเป็นสีสันให้กองดีครับผมเพราะว่า เรียกว่าอะไรคือในกองอ่ะอย่างเงี้ยมันเหนื่อยใช่ไหมถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจนถึงดึกอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบผมแบบแบบพีมมิวนิกอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มอ่อมแล้วแล้วแบบก็มีเตโชนี่แหละที่คอยปลุกกำลังใจ
บู energy พวกเราขึ้นมา
<laughs> ปลุกกำลังใจปลุกตัวเองก็ยอมทันใดครับผม
เออแล้วเป็น
ไปไปถ่ายซีรีส์หรือว่าไปแกล้งกันเพราะเห็นจาก
เออ
story แต่ละคน
มันมี story แกล้งกันหลับ
แกล้งกัน
อ๋อแกล้งกันเหรอ
ทุกคนหลับ
ใช่ทุกคนทุกคนหลับยกเว้นพรีม
อืม
น้องพรีมไม่หลับไม่รู้ทำไมผมน่ะจ้องแล้วจ้องแบบวันนี้ต้องได้แล้ววันนี้ต้องได้พรีมแล้วเพราะว่าถ่ายตั้งแต่แบบถ่ายตั้งแต่ตีห้าถึงเกือบตีสองอะอะ ต้องมีหลับสักตอนแหละแต่พีมไม่หลับเลย
จริงเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม
เรา เราหลับก่อนเลยไม่เห็นเขาหลับหรือเปล่า
เราชิงเออ
เออผมหลับก่อน
เออ
<laughs> ผมหลับเยอะสุดเลยในในกองอ่ะเพราะไม่ไหวจริงแบบทำงานหลายวันติดอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งสองสามงานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาถ่ายซีรีส์ต่อก็ค่อนข้างหนักก็เลยหาเวลานอนนอนได้ตอนไหนนอนนะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออัปเดตเรื่องนี้หน่อย LOL เป็นไงบ้างละเตรียมการไปถึงไหนละ
LOL เหรอ เตรียมการไปถึงไหนตอนนี้เอ่อคิวผมค่อนข้างที่จะยุ่งครับเดี๋ยวกลับมาจาก อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน่าจะได้ซ้อมกันอย่างจริงจังแล้วแต่ว่าเอ่ออย่างคู่อื่นเห็นเห็นเห็นมี spoil spoil กันมานิดนึงละ
เริ่มเริ่มเริ่มเพลงกันแล้วเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้ว
เจอเพลงเจอเพลงที่เราถูกใจทั้งสองคนแล้วหรือยัง
เออ
หลังจากที่โดนเขาปาดไป
<laughs> ผมเนี่ยรอเพลงที่ ใกล้ๆอยู่แบบเรียกว่าอะไรใกล้ๆงานแล้วมีเพลงไหนที่ตอนนั้นน่ะกำลังฮิตอยู่
โดดเด่นขึ้นมา
กำลังโดดเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอามา
เราอยากได้แบบอัปเดตล่าสุดเนี้ยเนาะ
ไปอัปเดตใหม่เพราะว่าเขาได้เพลงที่เราอยากได้ไปแล้วไง
อ่า
เราแบบเรายอมไม่ได้เราเลยต้องเอาเพลงฮิตช่วงนั้นเลยเอามา เอามาลอง
หรือเรา spoil เลยมาเพลงเขาเราพูดเลย
อะไรนะไม่ได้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 แต่ว่าเห็นเห็นหลายๆคู่เริ่มเริ่มมีการเอ่อซุ่มซ้อมกันแล้วเรียบร้อยใช่แล้วก็ดีมากๆตื่นเต้นมากๆเพราะว่าตอนนี้คึกคักกันมากๆหลายๆคนก็เป็นเรียกว่าอะไรครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยสองสามคนก็เป็นครั้งแรกที่ที่มา LOL อย่างเงี้ยฮึกเหิมมากผมชอบ
เรายังไงเรามีใครที่แบบเราอยากโชว์ด้วยไหมที่เป็นแบบอ่ะอาจจะมีแบบใครที่ยังไม่เคยได้โชว์ร่วมกันอะไรเงี้ยมีใครไหมเออ
จะ collab ร่วมกันใครบ้าง
ใครที่ยังไม่เคยได้โชว์ร่วมกันเหรอ น่าจะมีหมดแล้วนะ
อืม
<laughs> น่าจะเคยโชว์ร่วมกันหมดแล้วแต่ว่า
เป็นแบบเซตใหม่ไหม
ถ้าอยากมากที่สุดนะ ผมอยากโชว์กับวิลเลียม
อ่า
จริงๆมีแล้วแหละเคยเคยโชว์ด้วยกันแล้วที่ที่คอนเสิร์ตผมนี่แหละ แต่ว่าชอบชอบวิลเลียมวิลเลียมเก่ง
แฟนๆต้องรอเคลือบทองได้เลยไหมเราสองคนแบบ
<laughs> แล้วก็จะมีวิลเลียมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อยากอยากโชว์แบบพวกเต้นอะไรพวกเนี้ยโชว์เต้นโชว์โชว์อะไรดี อยากให้ผมทำอะไรผมทำให้หมดอะลองลองพิมพ์พิมพ์กันมาในนู่นนี่แล้วกัน เดี๋ยวผมลองเข้าไปเช็คดูว่าคุณอยากให้ผมทำอะไร ถ้าถ้าเป็นในหมวดไหนที่ผมอยากทำเดี๋ยวผมไปร่วมกับกลุ่มนั้นแล้วกัน
อืมก็คือเราเล็งเราเรารอดูของคนอื่นเนาะ
ใช่ แต่ปีนี้ผมจะไม่เอาสามช่าอีกแน่นอน
อ้าวทำไมอ่ะปีที่แล้วเราค่อนข้างขึ้นชื่อเลยนะ
ปีที่แล้วเราไปแล้วเรา เรา top form ไปแล้วไง
<laughs>
เราเปลี่ยนเราเปลี่ยน
แสดงว่าปีนี้จะมาสายแบบเท่ๆเหรอ
ใช่เราเราเท่เขาบ้างเออใช่ใช่ใช่อยากอยากเท่เขาบ้าง
แต่บางครั้งพอเราความเราอยากเท่มากๆอ่ะมัน inner เรามันหลุดได้นะ
มันตลก
เออ
<laughs> ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปเอ่อมันเรียกอย่าอย่าเรียกว่าตลกมันเป็นเสน่ห์อืมใช่ใช่ใช่
เราก็เตรียมไปรอฮอปทุกคนเนาะ
อืมใช่
เพราะเราคือ
ผมว่าได้ฮอปกันเยอะ
ตัวพ่อเรื่องฮอปอยู่แล้วเรื่องนี้
ผมว่าฮอปฮอปเยอะฮอปหลายคู่มากๆแน่นอน เจอเคิร์สซันต้าเจอเคิร์สซันต้าไปใช่แล้วก็คู่เนี้ยได้ฮอปแน่นอน เป็นคู่ที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นพี่ชายผมทั้งสองคนเลย ใช่ก็ชอบมากๆ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คู่เลยที่ที่ชอบเหมือนกัน <laughs> ผมขอโทษนะ <laughs> ครับผม
มีคู่อื่นอีกไหม
เออมีคู่อื่นอีกไหมเออ
ที่แบบเฮ้ยคู่เนี้ยมีแน่ฮอปแน่
เออ
เอ่อคู่อื่นเหรอ มีคู่ไหนเด
คู่เราไหมลองคู่เราดูไหม
คู่เราคู่อิน
เราปาด เราปาดทิ้งหมดคู่เราอ่ะ
คู่เราคู่ introvert
เออ
หา moment ต้องไปหาคู่อื่น
เออเป็นคู่กลัวอาบัติอะเนาะ
ไม่เราเราเป็นคู่มิตรภาพที่แท้จริง
เออ แบบสกายนานี้เหรอ
สกายนานี้เหรอ
อะไรนะครับ
แบบสกายนานี้เหรอ
สกายนานี้เหรอ
สถานสถานการณ์อันนี้นั้นเอ่อเป็นมิตรภาพที่ที่น่ารักเกิน <laughs> ฮอปฮอปชอบ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็ก็จะมีหลาย ๆ moment หลาย ๆ นู่นนี่ให้ให้ได้ลองจับตามองกันอย่างแน่นอนใช่มีหลายคนหลายคู่
บัตรก็โซเอาอะเนาะ
live streaming
สตรีมมิ่งยังซื้อได้ถูก ต้อง
live streaming ยังซื้อได้ครับผมก็ทาง Thai Ticket Major ครับผมสามารถเข้าไป จับจองกันได้นะครับผม ยิ่งใหญ่มากวันนี้ ครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากจริง
โอเคครับเรียบร้อย
ๆครับผม
เรียบร้อย
เจอเลย
เออ